สวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่มักกะสันนะครับรถกำลังจะมานะฮะผ่านชุมชน
การสระน้ำนะ ชุมชน
นี่ก็อุโมงค์อีกทีหนึ่งนะอุโมงค์มักกะสัน
มักกะสันนะ
เป็นรถขบวนด่วนดำ
ที่633แม่น้ำบึงรัก
เลขที่ขบวน633นะฮะบรรทุกน้ำมัน แต่ขบวนนี้นะถังเปล่า เสียงหวีดดังมาแต่ไกลครับ
ไหนคันเดิมเนี่ย4419
อัลสตอม4419ครับเจ้าเดิมเจ้าประจำ
ขบวนนี้เป็นมาส่งน้ำมันนะครับเป็นถังเปล่านะครับขบวนด่วนดำถังเปล่านะครับแม่น้ำรักพิษณุโลกนะฮะกำลังต่อจากชุมทางมักกะสันนะฮะ วิ่งไปยังทางบางกะปินะฮะแล้วก็เข้าย่าน LD นะครับเราออกคืนนี้นะ ยาวๆเต็มเลยนะ ไม่ออกนะ